สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ ฉันก็ไม่ใช่คนเด่นดังอะไร ก็อยากจะทำคลิปให้ปังให้ดังอย่างใครเขาก็ทำไป ทำไปทุกวันไม่เบื่อเลย ฝากติดตามด้วยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับคำนางในช่องคำนาง Story ช่วงนี้เป็นช่วงประกาศ ประกาศค่ะ วันนี้คำนางจะมาประกาศเกี่ยวกับร้านเสริมสวยไทบ้านคำนาง ที่เป็นร้านเสริมสวยของคำนางเองนะคะ วันนี้ที่จะประกาศก็คือ ประกาศปิดร้านชั่วคราวค่ะ เนื่องจากว่าสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจ ที่สำคัญคือที่ร้านหรือที่บ้านเนี่ยมีเด็กด้วยนะคะ แล้วก็มีคนแก่ ฉะนั้นแล้วก็เลยต้องเซฟกันหน่อยนึงนะคะ คำนางก็เลยจะอยากจะบอกว่าขอปิดร้านเป็นการชั่วคราวนะคะ ยังไม่มีกำหนดจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น หรือจนกว่าหมู่บ้านรอบข้างจะไม่มีข่าวเรื่องของโควิดแล้ว คำนางก็จะเปิดให้บริการตามปกติ และถ้าเปิดวันไหนจะแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ในสถานการณ์ตอนนี้ขอปิดชั่วคราว ก็หวังว่าลูกค้าทุกคนจะเข้าใจและก็เข้าใจในตรงนี้นะคะ ในส่วนนี้ก็คือว่าที่บ้านนะคะ ก็เป็นกังวลเรื่องนี้นะคะ เพราะว่ามีเด็กด้วย ดังนั้นเพื่อเซฟทั้งตัวเราและก็คนในครอบครัว คำนางก็เลยขอปิดร้านเสริมสวยเป็นการชั่วคราวเท่านั้นนะคะ จนกว่าว่าจะมั่นใจว่าไม่มีสถานการณ์ที่ยังไงนะ ไม่มีข่าวเรื่องของโรคระบาดบริเวณใกล้เคียงนะคะ ยังไงแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน และก็กราบขอบพระคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนร้านเสริมสวยมาด้วยดีเสมอนะคะ แล้วก็กราบขอประทานอภัยกับลูกค้าที่ต้องการจะมาทำเสริมสวยแต่ว่าไม่ได้มาใช้บริการเพราะว่าเนื่องจากคำนางปิดร้านนั่นเอง ก็ไว้มีโอกาสเราจะได้มาสวยกันที่ร้านนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เจอกันในโอกาสหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้แน่เด้อจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจกันได้อย่างดี รักนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ